สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆทุกคนมาดู วิธีการกราฟหน่อของนกฮูกนะคะ จะเป็นเมมอีกชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าเมมนกฮูกนะคะ ที่สวยงามน่าสะสมนะคะ ต้องมีในคอลเลกชัน สะสมไม้สะสมของเราแน่นอนนะคะ ก็วิธีการกราฟนะคะ ง่ายๆเลยก็คือเราต้องมีตอกราฟนะคะ แล้วก็มีส่วนของหน่อเนาะตอกราฟตอนนี้เราก็จะใช้เป็นตอเก่าก็ก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ ตอเก่าที่แกนตอยังไม่แก่มาก เราก็สามารถใช้ได้นะคะ หัวไม้หัวนี้คือเรากราฟแล้วเขาไม่ติดนะคะ เขาติดแล้วเน่าไปเอา ถ้าถ้าตอที่เราใช้ที่หัวไม้เน่าเนี่ยเราก็ปาดให้ดีๆนิดหนึ่งนะคะ ไม่อย่างนั้นเขาอาจจะมีเชื้ออยู่เนาะ แล้วก็จะเป็นหน่อนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการเด็ดหน่อเลย เฉือนเอาดีกว่าเนาะถ้าใครมีมีดคว้านขนาดเล็กเนี่ยจะดีมากนะคะ มุมเกษตรไม่มีนะคะ เฉือนหน่อออกมาแบบนี้นะคะ วางไว้ก่อน แล้วเราก็มาเฉือนตอนะคะ เฉือนตอ เราก็ต้องดูด้วยนะคะว่าตออ่ะมีเชื้ออะไรหรือเปล่านะคะ บางทีถ้าหัวไม้เก่าที่ ที่เรากราฟเน่านะคะ ก็อาจจะมีเชื้ออยู่เนาะปาดให้ดู อย่างตรงเนี้ยถ้าดำๆแบบนี้นะคะ เราก็ ควรที่จะปาดเขาออกอีกนะคะ เราก็เอานี้มาเช็ด เพราะว่าเมื่อกี้มีดเราเปื้อนเศษหญ้านะคะ เช็ดไป ปาดเหลี่ยมให้ลาดเอียงแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็มาปาดหัวไม้ ขอปาดข้างนอกกล้องนะคะ นอกจอ ปาดให้ตูดเขาเรียบๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปแปะเลย แปะให้ท่อน้ำเลี้ยงตรงกันนะคะ แบบนี้ อย่าลืมว่าการ กราฟเนี่ย เราต้องใช้สกอตเทปนะคะ สกอตเทปถ้าเรามีทิชชู่ เราก็ใช้ทิชชู่แปะสกอตเทปก่อน แล้วก็ค่อยแปะลงไปบนหัวไม้นะคะ แต่ว่ามุมเกษตรไม่มีทิชชู่ก็จะใช้วิธีการ ทำแบบนี้นะคะ เม้มด้าน กาวกับด้านกาวให้ติดกันแบบนี้ช่วงที่เราแปะลงหัวไม้นะคะ อย่าให้ด้านกาวเนี่ยแปะหัวไม้โดยตรงนะคะ เวลาแกะเนี่ยอาจจะทำให้หัวไม้ของเราหลุดได้นะคะ แบบนี้นะคะ พับด้านกาวกับด้านกาวให้แปะกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยติดลงไปที่หัวไม้นะคะ จะทำให้ด้านกาวเนี่ยไม่ติด ไม่ติดกับ หัวไม้โดยตรงนะคะ อีกอันนึงแล้วกัน แต่ง่ายๆเลยก็คือใช้ปากเม้มนะคะ จะง่ายที่สุด ในการ ทำให้สกอตเทป สองด้านที่มีกาวติดกันนะคะ แบบนี้แล้วเราก็วางไว้ในที่ร่มนะคะ อย่าเอาไปวาง วางไว้กลางแดดนะคะ ไม่อย่างนั้นหัวไม้ก็อาจจะแห้งได้เนาะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการกราฟ หน่อนกฮูกนะคะ วันนี้เนี่ยจะลองมากราฟตอสามเหลี่ยมต้นหนึ่งกับ ตอแก้วมังกรอีกต้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะได้มาตามการเจริญเติบโตของเขาว่าเป็นยังไงนะคะ โตพร้อมกันหรือเปล่านะคะ วันนี้จะใช้เป็นตอที่กราฟหัวไม้ไม่ติด ทั้งสองตอนะคะ ดูซิมีเชื้อไหม ไม่มีนะคะ ใช้ได้ ตอที่เราเอามาใช้ไม่แก่เกินไปนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการ เอาตอมาใช้ใช้ใช้อีกก็สามารถใช้ได้เลย เพราะมุมเกษตรใช้ประจำนะคะ ไม่มีผลกับไม้ เพียงแต่ว่าบางทีถ้าตอเนี่ยยังมีเชื้อเน่าอยู่ก็อาจจะทำหัวไม้เน่าได้แค่นั้นเอง ก็กราฟเหมือนเหมือนกันนะคะสำหรับตอแก้วมังกรนะคะ ก็เหมือนเดิม ปาดหัวไม้มาแล้วก็เฉือนตูดให้เขาราบเรียบนะคะ แบบนี้แล้วก็แปะลงไป แปะให้ตรงท่อน้ำเลี้ยงนะคะ แก้วมังกรเนี่ย ท่อน้ำเลี้ยงเขาจะเล็กนิดนึงเนาะ เราก็ต้องดูดีๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เอาเขาไปวางไว้ในที่ร่มนะคะ แล้วก็ลมโกรกพัดดีนะคะ ห้าถึงเจ็ด วันเราก็มาแกะสติกเกอร์ออกได้นะคะ ยังไงวันนี้เรากราฟสองต้นเนาะ เป็นตอแก้วมังกรกับตอ สามเหลี่ยมนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะมาถ่ายคลิปตอนแกะแกะเทป แล้วก็ถ่ายคลิปตอนที่เขาเจริญเติบโตอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะสำหรับสองต้นนี้หัวเท่ากัน ตอก็มีขนาดที่ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะคะ กราฟวันที่วันเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูการเจริญเติบโตของเขาใน คลิปต่อไปนะคะ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆ เกี่ยวกับการเลี้ยงแคคตัส แล้วก็การเลี้ยงไม้ต่างๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ